ร้าน
อืม
บูมแรงที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยวันนี้เราจะให้บริการวันสุดท้ายสำหรับสาขาตรงนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ มันคือตำนานของคนขายแผ่นนะพี่ใช่ไหม
วันสุดท้ายนี่ยังมีลูกค้าบูมแรงอีกเยอะแยะมากมายที่แบบว่า
เห็นไหมวันนี้เป็นวันที่เราจะเริ่มเก็บของกันแล้วนะสาขานี้เมื่อก่อนรุ่งเรืองมากนะพี่กันดี้ ใช่ไหมเราเข้าไปข้างในไหมเราก็ได้แบบไม่กวนเสียงข้างนอกเขา
มากมายคน ใช่เปิดมาแบบว่าเล็กๆนะคะมันสืบตำนานมาตั้งแต่สมัยเป็น
ใช่
CVD
ใช่ใช่พี่กันดี้เคยทำงาน CVD มาก่อนถ้าใครรู้จักนะ
เพราะเรามีความรักในชื่นชอบในหนัง
อืมอืมอืม
เราก็เลยมาเปิดร้านเล็กๆที่สาขาบางบุญครอง
ครับ
ในที่สุดมันก็เติบโต
เติบโตใช่ไหม
มามากกว่า 20 ปีสุดท้าย
ใช่
และท้ายสุด มันก็เราอยู่ได้นานแค่ไหนยังไม่รู้เลย
โอ้ยพี่มันต้องอยู่ได้ใช่ไหมคือตำนานบอกแล้วพี่ตำนานมันยังไงต้องอยู่นะครับอย่างน้อยสิ่งสำคัญคืออยู่ในความทรงจำเราแน่นอน100%ใช่ป่ะพี่อืม
ค่ะ ค่ะร้าน บูมแรงที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยวันนี้เราจะให้บริการวันสุดท้ายสำหรับสาขาตรงนี้นะคะเพราะว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
ด้วย สภาพของตัวธุรกิจนะพี่
เขาเรียกว่า disruption นะพี่เนาะ
ใช่
การเข้ามาแทนที่ของเทคโนโลยีใช่ไหมพี่
แล้วเรา ใช่
5G มาเราก็ก่อนวิท 5G เลย
ทำให้น้องๆรุ่นใหม่อ่ะเขาก็ไม่ได้อินกับ
อืม ใช่ใช่
สินค้าที่เป็น physical product
อืมอืมอืมแต่ยังไงมันก็ยังมีคนที่เล่นอยู่นะพี่แคนดี้ถูกป่ะเรายังคงยืนหยัดในการเปิดได้เพราะจริงๆมาจากความสนใจของลูกค้าถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ค่ะ ต่อไปนี้มันจะเป็นลักษณะเป็น collectible
ไปเดินดูว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไงบ้าง
ทำไม นะคะตอนนี้ ก็เราก็เนี่ยเริ่มเก็บน่าเสียดายเนาะเราปิด
เนาะ เนี่ยบริเวณร้านเราก็กว้างมากนะพี่เนาะเรียกว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ ใช่นี่ดูเคาน์เตอร์เมื่อก่อนต้องเข้าคิวจ่ายตังค์เลยนะ
ดูสิ นี่เมื่อก่อนนี้คือทันสมัยมากนะเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยแต่เห็นปัจจุบันอาจจะเชยไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เห็นไหมลูกค้าก็ยังมาเลือกไวนิลอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแบบเราเดินวนๆๆอย่างเงี้ยเราก็ยังเจอลูกค้านะ
อย่างว่าเนาะเกิดขึ้นมา
ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปใช่ไหมจ๊ะ
ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปสัจธรรม
นั้นเราก็ต้องมีสติของมัน เนาะสุดท้ายนี้แล้วพี่
อ๋อ
ก็เราก็ต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับความ
ค่ะ
เขาเรียกนะเมตตาเนาะใช่แล้วก็อุดหนุนเรามาตลอดเนาะ
ที่เมตตาอุดหนุน ช่วยตลอด
แล้วก็ช่วยธุรกิจบูมแมลงรันมาได้ถึง20กว่าปีนี้
ค่ะ ช่วยให้น้องๆมีงานทำ
นะครับ ใช่
ช่วยพี่แคนดี้อยู่ได้พี่กิ้มอยู่ได้มีความสุขอะไรอย่างนี้
ให้เรามีความสุขเนาะ กับการทำธุรกิจที่เราชอบ
ใช่
นะครับ
จริงๆเราชอบจริงนะเพราะว่าไปว่ามันถึง
อืม
มันแบบหนังทุกเรื่องมันมีคุณค่าเนาะเพราะคนสร้างเนี่ยเขาลงทุนสร้างมากนะ
ใช่ ใช่ใช่เขาคิดก่อนทำเยอะหนังฝรั่งนะ
ใช่เขาคิดหนังไทยก็เหอะ
โอเคงั้นก็คงจะต้องจบประมาณเท่านี้นะพี่แคนดี้เนาะทุกอย่างมันต้องมีการเลิกลา
ใช่
แล้วก็สิ้นสุดของมันเนาะ
เราต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
ขอบคุณลูกค้านะครับสำหรับ
ขอบคุณมากค่ะ
ความเอื้อเฟื้อแล้วก็ ความเมตตาที่มีให้ตลอดนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หวังว่าบูมแมลงจะยืนหยัดกันคู่ไปพร้อมกับลูกค้าที่น่ารักน่ารักนี้นะพี่นะใช่ไหมครับ
พบกันใหม่ เราต้องไปด้วยกันนะรักบูมแรงนะคะอย่าทิ้งกันไปนะคะ
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในเพจแทนเนาะ
ส่วนใหญ่จะซื้อสาขานี้เป็นประจำเพราะว่าเป็นสาขาที่ใหญ่แล้วก็มีครบเครื่องครับส่วนความประทับใจก็รู้สึกว่าพนักงานของบูมเมอแรงเนี่ยครับเขามีการดูแลลูกค้าที่ดีนะครับผมก็ผ่านมาหลายคนนะครับอยากให้อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆครับเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารเพราะว่าเราก็จะคอยอุดหนุนบูมเมอแรงตลอดไปครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆ
ถามว่าเป็นลูกค้าบูมเมอแรงมานานแค่ไหนแล้ว โอ้โห นานมากครับ พอมาเจอสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ไปไหนแล้วครับ อยากได้อะไรก็ให้ที่นี่แหละครับหาให้ก็เนี่ยครับนี่คือความรู้สึกของผมที่ มีกับบูมเมอแรงนะครับ ที่เดียวแล้วก็เป็นที่ที่จะบอกกับทุกคนนะว่าจะเอาอะไรเกี่ยวกับความบันเทิงมาที่นี่ครับ
ยังเล่นดีวีดี Blu-ray ต่างๆอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเก็บสะสม
ผมเล่นแต่ดีวีดี
เล่นแต่ดีวีดีนะ
อ๋อ ดี
สตรีมมิ่งอุปกรณ์ก็ไม่มีทีวีผมก็ไม่ได้เป็นนั่นแล้วก็ตัวดีวีดีมันได้พวก
อ๋อ
special feature
อ่า
มันได้ส่วนพิเศษกว่า
ก็แปลว่าน้องชอบดูพวก director cut ใช่ไหมดูเบื้องหลังการถ่ายทำอย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็เป็นความคลาสสิกนะพี่
อะไร มันได้เยอะกว่าแบบ มันได้อะไรเยอะกว่าดูฉายแล้วก็จบ
ขอบคุณมากเลยจ้า
เดี๋ยวไปดูกันขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เป็นลูกค้าบูมเมอแรงประมาณ 15 ปีแล้วครับ ทุกครั้งที่มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ต้องนึกถึงชั้น 4 นะครับบูมเมอแรงเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 4 เสมอ
มาแรกๆพี่แคนดี้บอกว่าสาขานี้จะปิดแล้วจะไม่เปิดแล้วใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าเรียกร้องของลูกค้าแล้วทนไม่ไหว
ใช่ ใช่นี่เราก็จะเตรียมย้ายขึ้นไป
ครับ
อยู่ชั้น 5 นะคะ
ความโชคดีคือพี่แคนดี้สนิทกับเซ็นทรัลเลยได้พื้นที่มาแล้วนะครับตอนนี้
ใช่แต่ถึงแม้แบบจะไม่
ลูกค้าไม่ต้องเสียใจ
ได้สะดวกสบายแบบว่าเป็นห้องส่วนตัวแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ของเรา
ใช่ส่วนที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยบอกวันที่เปิดแล้วนี่พี่แคนดี้ได้พื้นที่มาแล้วกำลังตกแต่งอยู่เปิดวันที่เท่าไหร่พี่แคนดี้วันที่
นะคะ
8 มีนาคมก็ฝากติดตามช่องของบูมเมอแรงด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
วันที่ 8 ค่ะ
Subscribe พี่กิ้งกับพี่แคนดี้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูกันว่าตอนต่อไปเราจะเป็นอวสานของคนขายแผ่นหรือเปล่านะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ
คนขายหรือเปล่า